ที่จังหวัดนครสวรรค์พันโททรงสิทธิ์รอดสการผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่นำรถครัวสนามกำลังพลประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนซึ่งเป็นความร่วมมือของหน่วยขึ้นตรงกองพลฐานราบที่สี่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ในการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลประชาชนและทำการประสานองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ออกเพื่อกำหนดชุมชนเป้าหมายที่ได้รับความเดือดร้อนสำหรับนำรถสนามไปประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และช่วยลดรายจ่ายค่าครองชีพภายในครัวเรือนให้แก่ชุมชนรอบค่ายจิรประวัติในพื้นที่บ้านหนองแก่งหมู่ที่สามตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จำนวนสองร้อยชุด รวมทั้งได้มอบหน้ากากเฟสชิลด์ให้กับผู้นำชุมชนนำไปมอบแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆหน่วยได้มีการจัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างกันหรือว่า Social Distancing อย่างต่อเนื่องในทุกกิจกรรม